ค่ะมากินข้าวเส้นตามจ้ำกันค่ะ
มากินข้าวกัน ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะต้องแอปหวานค่ะ
ได้ค่ะ หวานนะคะหวานนะคะ
ค่ะ
ให้ยิ้มเจ๊บาทพักนี่ค่ะนะ
ไม่ค่ะ จ้องแอปหวานค่ะ
นี่ค่ะ จ้าค่ะ นี่ค่ะมากินจ้ำกันค่ะ
เอางั้น ตัดแถว
นะคะ นะคะมาพักหนึ่งค่ะ
แนะนำค่ะ
มากินจ้ำกันค่ะ
ข้าวเส้นตามค่ะ
ตามค่ะวันไหนคะ
ชอบไหม
นะคะ
ชอบ ชอบ
เนี่ยชอบ
ชอบ
มาค่ะ
ข้าวเส้นตามค่ะ
มากินข้าวเส้นตามจ้ำกันค่ะ
มากินข้าวเส้นตามจ้ำกันค่ะ
มาค่ะ
วันนะคะ
กับใบผักหมี่ ผักกำจร แล้วก็กับคิว
มีผักกาดค่ะ
นะคะกับมัน นะคะ
หวานนะคะ
วันนะคะวันนักเต้ค่ะ มากินจ้ำกันค่ะนะ
เป็นใบผักหมี่ค่ะ
เจ๊แบบน่าจะมาจาก
ข้าวเส้นตามค่ะ จ้องแอปหวานค่ะ จ้องแอปหวาน
ค่ะ น้องเอฟมาให้
นะคะ เฮ้อ แม่อากินกินอันไหน
กินได้ไหมเนาะ พักกินแล้ววะ
ปึ๊น
พักมีเข้าตา
ฮะ ตายละ
ตายละ <laughs> มากินข้าวเส้นตามซ้ำกันค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไปคิวค่ะ
ไม่เป็นไปคิวค่ะ
มาค่ะ
ปลาช่องห้าเต็มหมดแล้วค่ะ
ปลาช่องติมาใช่ไหมค่ะ เฮ็ดไหนค่ะ เขาห่อกินค่ะ
ค่ะ ปลาช่องค่ะ เฮ้อ ปลา น้ำค่ะ
เป็นน้ำค่ะ
น้ำค่ะ วันนะคะ มั่งก็ท้าจองแอปวันค่ะ
นี่ค่ะอร่อยนะคะ
นี่ค่ะ ก็ซ้ำค่ะ นายทำว่าหอมโล่งค่ะ ไม่เขาเต็มตามค่ะ
ต้องแอปบังค่ะ
นั่นนะ
อร่อยนะคะ ปลาหมกขึ้นหมด
หวานนาเต้เต้ค่ะ เต้เต้ค่ะ
โอเคนะคะ
โอเค
หอมพริกว่าออกยำค่ะ
อร่อยจริงๆว่าไม่กินก็หามากปัก สำคัญเลย แช่ ยังไง ค่ะ เจ๊จิโตกา จิโตกาก็ อองกำลัง น้ำไปเลยกินค่ะ ไม่ค่ะน้ำค่ะ เฮ้ย กัด หวานนักเต้ๆค่ะ โอ้ ปกกินให้ นั่นน่ะ ลมที่ไหน ได้เหรอ
ค่ะ
น่ารักช่องมดนะคะ มา
อืม
ค่ะ
อืม